สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู2ตัวบนนะ งวดที่แล้วก็เข้า นะ เอางวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5อันนี้งวดที่6งวดที่แล้วได้3ชุด3ชุด เข้าชุดนี้นะ2
ในนี้แน่
2เข้าชุดนี้โอเค นะ
แน่
2ตัวบน เข้าตัวกลับนะ
งวดแล้ว
เอาดูงวดหน้าจะเข้าต่อไหมมาดูงวดหน้านะครับงวดหน้า นี่ งวดหน้ามีอย่างนี้นะครับ ตามนี้นะ จุดที่1จุดที่2จุดที่1
รู้สึกจะ250
2จุดชนที่1กับ2จุดที่2
เท่าไหร่
หลัก ที่ชน ได้
เนื้อนวะ
2 3 4จุดที่1ชน1 2จุดที่2ชนที่2 3 4จัดคู่ไป วันนี้ได้6ชุดนะครับ1 2 1 3 1 4 2 2 2 3 2 4นะ งวดประจำวันที่16พฤษภาคมเนาะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ลงก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ ก็จะลง2ตัวบนล่างงวดที่แล้วเข้า4 2งวดนี้ ได้1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6เลขที่ชน2สูตรระหว่าง บนล่างชุดนี้1 4กับ2 4ชนกับชุดนี้นะ ชนกับชุดนี้ คือ นี่นะ1 4 2 4นะ1 4กับ2 4โอเคนะ ที่ชนนะ เอาฝากไว้พิจารณานะ ชอบก็ตามได้นะขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ